สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Drag Around วันนี้อยู่กับเจมี่เหมือนเดิม หยุดกินได้แล้วอีดอกหวัดดีคุณผู้ชมก่อน
ใช่ไหม เอาสวัสดีค่ะแป๊บนึงนะจะเป่าเลยก็รอเธอแต่งหน้าไง
งงมาก ฉันก็แต่งหน้าเร็วอยู่นะ
รอ แต่งเร็วอะไรตั้งแต่เที่ยง
บ้าพอพูดไป โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับ
ฮาร์วาร์ดแช็คเวลค่ะ
วันนี้คุณเขานะคะมาเป็น เออเขาอยากแต่งหน้าเขาก็เลยแบบว่าอันนิดนึงขอมาแจมแจมจอยจอยนิดนึงแหละใด
ใช่ เอาสรุปฉันถูกตัดออกจาก host หลักแล้วเหรอเดี๋ยวไปต่างจังหวัดหลังไม่มีรถไปนะ
ๆอุ๊ย อุ๊ยใช่ค่ะจริงๆแล้วคือเป็นหนึ่งใน host ของเรานี่เองนะคะของ Drag Around แต่ว่าวันนี้เราอยากให้ทุกคนได้รู้จักกันนะเนาะก็แบบว่าเอามาแต่งหน้านิดนึงได
ใช่ เมามอยเมามอย
้ๆเออวันนี้ไม่ได้มีหัวข้ออะไรมากมายนะแค่แบบว่ามาแนะนำ host แหละ
ใช่แนะนำโน้ตแล้วก็เมามอยสเปเหระ
เออสัพเพเหใดๆนะ
จริงๆแบบว่า Drag Around เนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่เรากับเจมี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อย
ใช่
ก็เลยแบบมีการพูดว่าเฮ้ยอยากจะทำเพจเพจหนึ่งที่แบบว่าแต่ง drag queen ไปเที่ยวพอทุกอย่างเป็นเริ่มเป็นร่างปุ๊บโควิดมาค่ะ
อ่า งงมาก
ใช่
คือมากับมันเลยนะจริงๆมันก็เป็นนะตอนเนี้ย
ไม่เป็น
อ้าว
นี่ตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ยเธอเป็นคนนอกคนในครอบครัวคนเดียวที่ฉันมาเจอนะฉันติดฉันต้องจิตติดจากเธอ
เออ
มึงติดยัง
หรือติดแล้ววะหรือว่าหายแล้วเอ๊ะ
อ๋อช่างมันเถิด
วันนี้แต่งลุคอะไร
รูปอะไรแอฟริกันหน่อยนึง
แอฟริกันนางก็คิดมาแล้วแหละเขาคิดมาจากบ้าน
ใช่ ที่มาจากบ้านก็คือด้วยความที่เมื่อคืนดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งสมัยเด็กๆชอบมาก
ว่าด้วยเรื่อง
ว่าด้วยเรื่องที่แบบมีเพลงแบบ The Circle of Life อ๋อ
แล้วอีดอกน้ำหน่อย
อ่ะหันถูกหน้าเพราะเรายังไม่มีสปอนเซอร์
อ่ะโอเคอย่าเพิ่งน้อยยังไม่สปอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะแต่งเป็นลุคยังไงออกมาเป็นแบบไหนกันนะคะไปดูกันเลย
ไป
ไปสิขั้นตอนแรกของเรานะคะก่อนอื่นเลยคือเราก็เตรียมผิวเราละเตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะพร้อมขึ้นเผาแล้วหลังจากที่เราลงมอยเจอไรเซอร์แล้วนี่ฮะลงบำรุงอะไรใดๆแล้ว
อืม
ก็ต้องลงเยอะนิดนึงค่ะนี้จริงๆหมดไปแล้วขวดนึงนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม
สนุกไหมสนุกไหม
นิดนึงตอนแรกเลยคือหลังจากที่เราลงมอยเจอไรเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมา
ลบคิ้ว
บวดหนึ่ง
ใช่ซึ่ง
วันนี้จริงๆปกติเราจะใช้กาวที่ไว้ลบคิ้วเป็น stick หรือเป็นยูฮูอันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอีกอันนึงก็คือเป็นสปิริตกาว
หรือ ส่วนตัว Havalot เนี่ยชอบใช้ Spirit Gum เพราะว่าเป็นคนเหงื่อออกง่าย
อ่า
กาวยูฮูเนี่ยเวลาเจอเหงื่อแล้วมันจะเละมันจะเคลอะ
อ่าหนึ่ง
แต่ว่า Spirit Gum เนี่ยมีข้อเสียอยู่นิดนึงคือเวลาลบไปแล้วเนี่ยแล้วเราลงแป้งลงรองพื้นมันจะไม่ค่อยเนียน
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำคือคนเหงื่อออกน้อยกาวยูฮูค่ะคนเหงื่อออกมาก Spirit Gum
อ่าส่วนใครที่ไม่มีทั้งสองอย่างแล้วก็เกลียดรำคาญโกนเลยอืมถ้ามันเอ๊ะหรือว่าเราได้โกนไหม
โกนคิ้วใช่ งั้นไม่ ไม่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 ดีไม่ดีไม่ดีถึงแม้จะสักสามมิติมาก็ตาม
อ้าวเหรอ อืมเขาเป็นอันนี้นะมีรอยสักนะแมนมีรอยสักนะ
ใช่แมนแมนมีรอยสักค่ะสักคิ้วสามมิติ
เอออ่ะเราก็ละเลงมันลงไปเนาะไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับทำแรงได้เลย
ใช่เพราะหน้าตึงโบอยู่
เห็นไหมคือมันแห้งเร็วมากคุณ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องทำแข่งกับเวลาหน่อยนึง
ใช่ค่ะคิ้วเรียบหายไปกับผิวเลยก็คือหายไปเลย คนคิ้วหนาจริงๆอ่ะก็พยายามปาดเพื่อให้แบบเรียบไป
รี
เรียบร้อย โอเคค่ะนี่หลังจากที่เราลบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ ลงรองพื้นเลยลบคิ้วใช่ไหมโอ้ลบลงไป ปาดลงไป
ถ้าเจมมี่เป็นคนปาดเขาจะเรียกอีกสั้นๆว่าตะปาดนะคะ
ค่ะสัตว์ วันนี้โอ้ยวันนี้
เป็นไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ตื่นเต้นได้ของใหม่มา
อะไร
ปอนช์
สปอนฟองน้ำ
เย้ พอเราปาดลงไปเราใช้ปอนนะคะตบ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 กดกดลงไปนะคะ วันนี้เราใช้ของนี้เลยนะคะ G-Cell เขาบอกว่าชุบน้ำบีบชิมครีมแล้วก็จุ่มนมนะคะ
นั่นโอริโอ
อ่ะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตบมันลงไปค่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมันดีมากเลยแก G-Cell ดีมากเลยค่ะคุณอ่าเห็นไหมบวชแล้วหนึ่งคุณอ่ะหลังจากที่ตบคิ้วลงไปแล้ว เราใช้เป็นในส่วนของแป้งฝุ่นนะคะ
Loose powder
ตบลงไปเพื่อที่จะให้คิ้วตรงนี้เซ็ตตัวอ่ะเห็นไหมบวชแล้วหนึ่งคุณ เออ
เจริญพรค่ะ เออเจริญพวงเถอะโยม
มีอยู่แล้วค่ะคุณ
<laughs>
งงมาก มาค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราลงผิวเลย แล้วแต่คนเนาะปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บผิวให้เรียบร้อยทั้งหมดก่อน แล้วค่อยไปแต่งหน้าแต่งตากัน บางคนอาจจะแต่งลบคิ้วเสร็จ แต่งตาก่อนรองพื้นอาจจะเปลืองนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะว่า เนาะเห็นเห็นกันอยู่เนาะไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่ากลัวเพื่อนเจ็บ
ไม่เจ็บเลย เป็นคนพื้นที่ผิวเยอะนะคะ ตามคณิตศาสตร์สูตรพื้นที่ผิววงกลมคืออะไรครับ ไม่รู้ค่ะลืมหมดแล้ว
ไม่รู้นะคะเกลียดโทษแล้วก็ใช้ sponge จาก G-Cell นะคะที่ดีมากๆ นุ่มมากเห็นไหมเพื่อนไม่รู้สึกเจ็บเลยนุ่มมาก กึ่งกดกึ่ง tap โห เราจะได้ผิวใหม่มาทันทีเลยนะคะ จากเดิมที่ผิวค่อนข้างที่จะเอ่อแห้งแล้ง
ดูชุ่มฉ่ำ
ผิวที่มีชุ่มขึ้นมาราวกับว่าฝนนี่ตกลงมาแบบ
ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น เป็นพื้นที่มีน้ำขังมีหญ้าขึ้น ซึ่งเรียกว่า
หลุมนะคะ เป็นอุกกาบาต
มันเรียกว่ามาบเหรอ
อ๋อมาบเหรอ
อืม
มาบนะคะอ่ะเห็นไหมคุณ
สวยงาม
เป็นไง
น่ากลัวเวอร์สัส
ขั้นตอนนี้อาจจะยังตกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าลักษณะคล้ายๆเอเลี่ยน
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ ก่อนแต่งหน้าอย่าเพิ่งสั่ง Grab นะคะ เพราะคุณลบคิ้วเสร็จ แล้วก็ลงรองพื้นอยู่ Grab จะมาช่วงลงรองพื้นค่ะ
เออแกล็บนะคะมักจะมาช่วงที่เอ่อเราหน้า
น่าเฮียอยู่
นะคะบอกตรงๆเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะคุณเราก็เป็นในส่วนของไฮไลท์ไม่เบะปากสีมองบนอย่างเดียวแต่ไม่เบะปากสีนิดนึงเออเห็นไหมหน้าเราจะมี shape ขึ้นค่ะแล้วก็ใช้อันเดิมเหมือนเดิมเลยเนี่ย sponge จาก G-Cell อีกแล้วไม่ค่อยโฆษณาขายให้เขาเลยนะคะ
เขามาได้ค่าโฆษณาไหม
ยังนะคะแต่ว่าสามารถเข้าได้นะคะลูกค้าถึงแม้ว่า ยอด Subscribe ของเราอาจจะยังไม่เยอะนะคะ แต่อนาคตเพิ่มมาแน่นอนค่ะ
นึกถึงสปอนเซอร์นึกถึงสมัยเล่น Camfrog ใครทัน Camfrog บ้าง
นี่ไม่เคยเล่น Camfrog Camfrog คืออะไรครับ คุณคุณพี่ฮาวเวอร์ลอดเชสค่ะ
สาบานตายฟรีนะหล่อน
นี่ไงตอนนั้นเล่น Camfrog มันสนุกมากเลย เพราะตอนนั้นนะเป็นดีเจอันนี้เราไฮไลท์เรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs>
เราจะมาขั้นตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของการ shading มันก็ยังทำให้เรามีมิติเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะเราไปดูกัน
ตอนนี้ยังอยู่ในมิติลี้ลับ
ใช่ก็ข้างลี้ลับนึงเดี๋ยวไปหาช่องทางทำมาหากินกันค่ะว่ามันจะเป็นอย่างไรไปดูกันนะ
เทคต่อมา
มาค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการลงเป็น shading ก็คือสีที่เข้มกว่า คือเฮาหลอกเขาจะเป็นคนที่แบบหน้าค่อนข้างที่จะใหญ่หรืออ้วนนั่นเองนะคะ อันนี้เราไม่ได้เรียกว่าบูลลี่นะคะ เรียกว่าด่าเลยนะคะอ่ะตรงนี้นิดนึง
ใครจะหน้างามเหมือนพระจันทร์เหมือนหล่อนล่ะ
ใช่เพราะว่าเราสวยงามดังพระจันทร์
พระจันทร์สุกปลั่งมองระยะไกลสวยๆ
ใช่ไหม
แต่พอซูมแล้ว
เป็นไรปวดขี้
อ่ะ ใช่
อ๋อ
ขนลุกเลยแหละ
ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะอะไรเพื่อให้หน้าเขาดูเล็กลงมานะคะ
ใช่
คางเล็กนิดนึงเราปาดลงไปหน้าผากด้วยนะคะ ตรงปลายปลาย
โอเค
ตรงนี้ด้วยปลายตรงนี้
ก็คือแต่งสไตล์มารายแครีนะฮะ
หนึ่ง
อืมนะฮะ sponge ค่ะจาก G-Cell ค่ะ
จีเซลมาอีกแล้วคือดีเห็นไหมมาบ่อยมากเราใช้ด้านนี้เลย
มาบ่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพิ่งไปดึงลวดมา อย่าเพิ่งกระแทกแรง
เห็นไหมเห็นไหมคุณ
สถานทั้งหน้าเลยเมื่อกี้
เกลี่ยไปนะคะให้
เริ่มจะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ
ให้หน้ามีมิตินะคะ ตรงนี้ลักษณะคล้ายๆกับตอนที่เรา
จากเมื่อกี้มิติลี้ลับ ตอนนี้เป็นสู่มิติพิศวงแล้วนะคะ ฉันว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วฉันจำทางกลับบ้านไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
สมองกระทบกระเทือน หล่อนดูสะใจมากเวลาแต่งหน้าฉันเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
เหมือนเป็นการทำร้ายฉันทางอ้อม
หันทางนี้สิโอ้ย
เบาๆ เบาๆสิแป๊บนึงนะเธอเล่นอะไรบนหัวฉัน หัวฉันยิ่งกระเถิบอยู่
นะคะเห็นไหมเฮ้ยมันก็จะดูมีมิติลี้ลับนะฮะอ่ะกองสองกองสี่กองสาม
อุ้ย ดูดีมากเลยอะ สวยเนาะ
เออ
เออสวยไหมคะคุณผู้ชม
ใช่ด้านหน้าค่ะคุณ
เอาเหรอ เห็นไหม
งงหนึ่ง
ทุบหัวฉันแรงมึนแล้วเนี่ย
ตายเนี่ยถ้าไม่ได้ G-Cell นะ
ทำอย่างนี้ไม่ได้
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเออหลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะคะมิติอะไรใดๆครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันนะคะว่าให้มันเซ็ตตัวใดๆนะคะลงไปลงไป
อืม เคยมีคนอธิบายง่ายๆว่าทำไมเวลาลงรองพื้นเสร็จเนี่ยต้องลงแป้งฝุ่น มันเหมือนกับเรานวดแป้งทำขนมปัง พอนวดเสร็จแล้วมันเข้าที่แล้ว เราจะคลึงเกลาๆมันก็ต้องลงแป้งฝุ่นหน่อย
ใช่ค่ะ
ให้มันอยู่ตัว แต่ถ้าไม่มีแป้งฝุ่นล่ะ เออ แต่ถ้าไม่มีแป้งฝุ่นล่ะ เราจะทำยังไง
ถ้าไม่มีแป้งฝุ่นนะคะเราใช้เอ่อเป็นในส่วนของแป้งเอ่อแป้งเด็กแคร์แป้งเด็กเนี่ยแป้งเด็กแป้งที่ทาตัวอะไรอย่างเงี้ยได้
แต่ห้ามใช้แป้งตางูนะ
เอออย่าใช้ตางูนะ
มาก
ตาบอดเด้อ
<laughs>
ตาบอดหนึ่งนะเรากดแรงได้เลยนะคะเพราะว่าแบบเราเอ่อทนได้นะคะเขาค่อนข้างหนา
เธอเป็นใครเนี่ย
เบลอเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ
ชอบ feeling เวลามีขนแปรงปัดหน้าอย่างนี้จังเลย
ขั้นตอนต่อไปเขียนอายไลเนอร์ก่อนเลย มาตาปึ๊บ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 ลืมตาหลับตา จบนะคะใช้ถูกไหมจุดจบลืมตา ก็คืออายไลเนอร์แบบใหญ่ๆ เวอร์เวอร์เออลืมตา เวลาเราเขียนอายไลเนอร์นะคะ เราต้องเขียนแล้วก็ให้เขาลืมตาไปด้วย หลับลืมหลับลืมเราจะเห็นว่ามองออกว่ามันจะเป็นยังไง
ที่ต้องเขียนแบบนี้ไม่ใช่หรอกตาฉันมีอยู่แค่นี้
ใช่ มันแล้วแต่รูปตาของแต่ละคนด้วย เพราะว่าอย่างตัวแบบคนนี้นะคะ
อืม
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ฮาวาลอต
ฮาวาลอตนะคะ นางเป็นคนที่ตาค่อนข้างที่จะมีเบ้า
ไม่มีเลย
เบ้าตาของนางจะกดต่ำลงมา แล้วอันนี้ชั้นตาก็จะหายไป
ก็คือเป็นการเขียนอายไลเนอร์เหมือนพวกสาวมหาลัยที่เขียนข้างหนึ่งไม่เท่ากันอุ๊ยเธอเติมอีกนิดเติมอีกหน่อยเติมนิดเติมหน่อยเติมไปเติมมานี่เลย
อ่า ใช่ ขึ้นไปเรื่อยๆ liner สวยปังแล้ว ในส่วนของขั้นตอนของการลงสี คุณเขาขอมา คุณเขาอยากได้ตาโทนสีที่มันเป็นแบบสีทอง
ทองทอง
สีน้ำตาล
ส้มๆเหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้าที่ทุ่งหญ้าสวรรณาอืม
ส้มๆ อะไรอย่างเงี้ย มาสีที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้เป็น palette สีน้อยมากเลยค่ะ นี่คือไม่ค่อยมีสีเลย ไม่รู้จะใช้สีอะไร
ใช่เลือกไม่ได้เลยอ่ะตัวเลือกน้อยมาก
สีมันน้อยมาก หลับตาจิ้มเลยได้ไหม
อ่ะ
อ่ะยังไง
อ่ะแฮจิ้มถูกด้วย
อ่าโอเคอ่ะสีนี้อ่ะ
อ่ะจริงเหรอ
เป็นโทนสีส้มนะคะ เราล้างไปก่อน เป็นสเบาตานะคะ
เบ้าตาภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
Bout tar bout tar
จริงอันนี้จริง
ใช่
แน่ใจ
อันนี้ก็คือเราใช้แป้งสีส้มลง bout tar ละ
ฉีดโบท็อกที่ลิ้นมาเหรอ
ลิ้นแข็งงง
ลิ้นแข็งฉันว่ามีใครบางคนลืมปิดพัดลมแหละ
เออว่ะ ใครอยากได้เบ้าสูงแค่ไหนก็สุดแล้วแต่ความชอบนะคะ ดูมีมิติขึ้นมาได้ๆงงๆ
อืมหืม
อือหืออ่าฮะ อืมเหรออะไรก่อน
อย่า เป็นกระเทยพูดถึงในกลุ่มเพศทางเลือกเนี่ยเมื่อก่อนตอนเราเรารู้เราจะมีแค่เราจะรู้แค่กระเทยกับทอมพอเราโตมาแล้วก็รู้ว่าอุ้ยมันมีเกย์ด้วยมีเลสเบี้ยนด้วยแล้วทำไมตอนนี้มันแตกมาเยอะมากเลยอะ
งงมากนี่คือเรียบเรียงไม่ถูกแล้ว กุ้งนางกุ้งใบกุ้งเกิ้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
เออเกย์ โบ๊ทก็มีโบ๊ทลุกโบ๊ทรับอะไรอย่างนี้เธอเรียกเป็นลุกเป็นรับเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องโบ๊ทแต่ในเมื่อคุณได้ทั้งคู่แล้วคุณจะระบุทำไมคะว่าเป็นลุกหรือเป็นรับ
เออ เห็นไหม
ไม่เข้าใจ
โมโหทำไม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โกรธทำไม
ไม่ก็คือ
อ่า
ประสบการณ์เมื่อนานมาแล้วก็นี่มีน้องคนหนึ่งทักไปน้องน่ารักก็น่ารักอยู่ตอนนั้นนางมีซิกแพคแต่ตัวใหญ่คือช่วงนั้นฉันผอมไงยังหากินง่ายอยู่ไม่ต้องใช้เงิน
เออ เออ
<laughs> อุ้ยตายรู้หมดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> อุ้ยตายรู้หมดเลย
อุ้ยอุ้ยงงมาก
นั่นแหละก็คือนัดไปเสร็จปุ๊บอ่ะตอนแรกน้องเขาบอกว่าน้องเขาเป็นโบ๊ทลับเออเราก็แบบว่าเราก็เป็นลุกไปถึงอยู่ดีๆน้องเขาบอกว่าพี่ผมไม่อยากเป็นลับเอาวันนี้ขอลุกได้ไหมก็เลยแบบว่าเกิดอาการได้แสดงหนังจีนค่ะเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่อง
ไปเยไปโดนเย
เออ
อีดอก งงมาก
งงมาก
แต่ก็ไม่เป็นไรยอมได้ เพราะว่าเปิดมาแล้ว
อ่ะ ยอมหนึ่ง
มินิ
น่ารักเป็นแบบ
น่ารักน่ารัก
small
ใช่
หลังจากที่เราลงตาบนไว้พอสมควรแล้วตาล่างก็อย่าลืมเพื่อให้มันไปในทิศทางเดียวกัน
แล้วตาสีตาสาไม่ต้องลงเหรอคะ
ตาสีตาสาไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรของมึง
<laughs> ชงให้แล้วหาทางลงไม่ได้อีดอก
นี่มาส้มสุดส้มหนึ่ง
ว้าย สวยมากส้มมาก
เห็นไหมก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาทองส้มยังไงก่อนค่ะ
เชฟปะ
ไป
พอพอพอดนตรีไม่มี ฉ่ำมาก
เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันว่าให้เบ้ามันแบบชัดขึ้นอะไรขึ้นโดยการที่เราจะใช้เป็นในส่วนของอะไรคะคุณ
คอนซีลเลอร์
มันก็จะเห็นเบ้าเห็นอะไรชัดขึ้นใช่ไหมคะอ่าเก็บ
เบาชัดมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอาเป็นว่าสำหรับ อี พี นี้นะคะละ
เดี๋ยว
อะ
คิ้ว
เพิ่มความปังไปอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรคะเนี่ย
เป็นแบบครีเดอร์นะคะนิดนึงเอ
เอ้ยสวยจังเลยเอ้ยยังไม่ได้มอง
อยังไม่เห็นเลยงงมากเห็นไหม
สวยมาก
เออไปเรามาขั้นตอนต่อไปครับไปเขียนคิ้วกันดีกว่าคุณเขียนคิ้ว เราก็จะใกล้เป็นไอซ์แล้วนี่ค่ะจะเริ่มจากตรงนี้แล้วดูซิว่าเราจะได้คิ้วทรงอะไรนะคะ
จะเป็นทรงหน้าจั่วทรงปัญญา
นั่นมันหลังคาบ้านเธอแม่
อ๋อเหรอ
ด้วยความที่ เนื้อพื้นที่ตรงหน้าผากของนางค่อนข้างที่จะมีเยอะมากเลยเราก็แบบ
จริงๆเยอะกว่านี้ค่ะ
ใช่
แต่ไม่ได้เปิดให้เข้าชม
ต้องซื้อตั๋วนะ
ใช่ ขอโค้งแบบตลาดโค้งๆได้ไหม มันเป็นยังไงวะ
เป็นยังไงวะ ไม่มันเป็นก็คือแบบตลาดมันอยู่บนพื้นไม่ได้ตั้งอยู่บนโต๊ะเวลาคนซื้อของก็จะแบบก้มโก้งโค้งซื้อของอะไรอย่างงี้กับคุยกับแม่ค้า
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้
เขาก็เลยเรียกว่าตลาดโก้งโค้งใช่ปะวะ เห็นไหมนี่คือเทคนิคการเขียนคิ้วไม่เท่ากันนะคะอย่าทำ
ใช่ ไม่เท่า ยีเจม เจมมี่
ไม่มันเท่ากันแหละฉันทำมาทำให้เท่ากันได้แหละหล่อนอยู่เฉยๆเหอะอยู่เฉย
ก็ไปทำ Photoshop กัน
อะ
อุ้ย โอ้
นะคะเห็นไหมเราได้ความโค้งความอะไรของใดๆของคิ้วแล้วจริงๆเราจะจบอยู่แค่เส้นตรงนี้ก็ได้นะมันแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ลุคแต่วันนี้ เราจบแค่นี้ค่ะเพราะว่าเราชอบแค่
เคยนั่งอยู่ดีๆแล้วจบชีวิตไหมคะ <laughs> เอายังไงล่ะอีดอก
มามามา นะฮะอ่ะเขียนไป อืม อืมอืม
เป็นไร
อืม
จริตเธอเหมือนอะไรรู้ไหม
อ่ะเหมือนอะไร
เหมือนอาริซาเอ็ดเวิร์ดผสมกับยาแชร์ แล้วมีจริตของกอเซลกรีนอะ
อ่าฮะ
ผสมกัน
อ่าฮะ
ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
อ่าฮะ
อืม
เห็นไหมคะเราจะกากบาททับเส้น liner ไปเลยค่ะ
<laughs> เกลียดมาก
นะคะอันนี้เราไม่ต้องมาสนใจมันนะคะว่าการที่เราไปกากบาททับเส้น liner ตรงนี้เราแก้ไขได้ค่ะ
ด้วยการลบหน้าแล้วแต่งใหม่
ถูกต้องค่ะนั้นเราเริ่มเลย ถ้ามันยังดูไม่เป็นทรงไม่ต้องไปสนใจมันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายแล้วว่ายังไงเราก็สามารถที่จะมาเก็บ shape ของมันได้ ข้างนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าขี้เกียจ
แล้วเวลาหล่อนแต่งให้ลูกค้าหล่อนมีขี้เกียจไหมเนี่ย
ไม่จ้ะเพราะการที่เราทำงานกับลูกค้าคือลูกค้าคือคนสำคัญของเราเขาต้องสวย
อ้าวแล้วฉันไม่ใช่ลูกค้าเหรอ
วันที่จ่ายเงินเป็นลูกค้าค่ะ วันนี้เป็นเพื่อน
เลขบัญชีอะไรคะ
จะโทรเลยใช่ไหม
<laughs>
จะงงมาก
เดี๋ยวโอนให้หนึ่งร้อย
ขอเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ไหมครับเพราะว่ามีเศษอยู่หนึ่งบาท
ตายแล้วงั้นฉันโอนให้เก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ ตรงหัวคิ้วก็จะแบบว่านิดนึงนะแล้วก็จะแบบ blend blend มาหน่อยนึงไม่ให้มันเข้มมากเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำให้มันดูมีเส้นขนอะไรใดๆเดี๋ยวเราไปเก็บ
เออ
shape กันให้เรียบร้อยก่อน้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทรงคิ้วเราจะเป็นยังไง
เอ ยคิว คิวเท่ากันได้มามหัศจรรย์มากเป็นช่างแต่งหน้าที่มหัศจรรย์ผมได้แรงบันดาลใจมาจากหมาพุดเดิ้ลนี่เลย
เห็นไหม ใช่เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมาชอบหมา
อือหือไม่รับรักเราก็ไม่เป็นไรแต่อยากจะถามว่ารับงานไหมเพราะอยากได้เธอจริง
ซื้อ อันนี้เป็นการสอนน้องๆนะคะให้ให้ ให้ให้เอาแผ่นตกล่อง คิ้วเสร็จแล้วคุณ
ๆอือหือ สวยมาก
เป็นไงล่ะ
ปังปุริเย
อื่ ม เรามาติดขนตาล่างกัน ขนตาล่างก็คือเป็นขนตาบนนี่แหละแต่เราเอามาทำเป็นขนตาล่าง ขนตาล่างมาแล้วจ้ะ วันนี้ขนตานะคะเราจะใช้ของอะไรเอ่ย
ขนตานะคะ Drag Fierce จากชิชิค่ะ
โอ้ my god
ขนตาเพื่อ dragqueen โดยเฉพาะ เก๋ๆแต่ว่าถ้าสาวคนไหนมั่นใจ
อืม
อยากแต่งหน้าเบาๆติดขนตาเบาๆไปออฟฟิศทำงาน
อืม
อันนี้ก็ใช้ดึงดูดได้
ดึงดูดดูดทุกคนแน่นอนค่ะบอกเลย อย่างที่เจมี่ใช้อยู่นี่ก็ของ
อืม
ของชีชีเขานะคะ เป็นรุ่นนี้เลย ราคาตอนนี้คืออ๋อจำไม่ได้แต่ว่าให้เขาไปดูใน ไอ จี กับในเพจได้เลยนะคะกับชีชีนะคะเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ ชิชิอายแลชอ่าเปิดดูก่อนนะ โอ้ยเลิศมากเลยเป็นขนตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่ใช่ ตัวหนีบ
อ่ะ อ๋อตัวนี้
ขนตาบอกเลยว่าในกล่องนะคะนี่ในกล่องก็จะมีสามคู่สามแบบสามสไตล์เลือกเอาเลยว่าจะเอาแบบไหนแล้วก็มีเจ้าตัวนี้แถมมาด้วยนะคะเป็นแหนบติดขนตาจ้าเห็นไหม
อืม อืมเก๋ไหมเก๋ไหมเก๋ไหม
สีชมพูสดใสเก๋มากเลยเนี่ยสะพรึงเวอร์วังมากติดไปเนี่ยผู้ไม่เอาให้มันรู้ไปสิวะ
เออ ใช่ ถ้าเพื่อนร้อนนะก็ยื่นหน้าเข้าหาเพื่อนแล้วก็
เออกับพือใส่เข้าไป
ตา
อ่า เฮ้ยเอาดีๆแหนบที่ให้มานี่คือ
ใช้ดีนะ
มีประโยชน์เด้อด้วยความที่ขนตาเขาเป็นขนตาเบอร์ค่อนข้างใหญ่แหละแล้วตัวแหนบเนี้ยมันคือมัน
มัน curve มันโค้ง
เคอ เออมันอย่างเงี้ยรับได้บอก
รับลูก
ติดปะ สวยมากก่อนขนตาจ๋า
แก่แก่
บอกเลยว่าขนตาคือปังจริงขนตาจากที่ไหนครับคน
ชิชีอายแลชค่ะ
ขนตาจาก
อืม
อุ้ยลืมค่ะคุณ
ลืมอะไร
ปัดแก้มก่อนหนึ่ง
เออ
ใช้เป็นโทนสีที่มัน ดูน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง
earth tone
earth earth ส้มส้ม
สีเหมือนดินในแอฟริกา
นะคะอ่ะปัดไป
อืม
เห็นไหมปัดไปแบบไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะปัดไป อ่ะเนี่ย ปากสีอะไรดีล่ะแม
น้ำตาลเข้มหน่อยนึง
่
น้ำตาลเข้มหน่อยนึงไง
อืม ส้มมา
น้ำตาลอมส้ม
สีอะไร
โอ้ยของใหม่
ไม่รู้เหมือนกันบอกเลยนะวันนี้เราจะมีลิปสติกเราจะใช้ลิปสติกขอ่ง
อะไรอ่ะ ของใหม คือ
เป็นลิปจุ่มเนื้อ ink เนื้อ ink เป็นยังไงอะ
เดี๋ยวหมึกเหรอ
หรอหรอเออเขาบอกเรียบลื่นเกลี่ยง่ายเขาว่างี้เออเรามาใช้สีสามศูนย์กันค่ะอ่านว่าอะไรแม่
ไหน อุ้ยหล่น โทรฟี่ค่ะ
เออมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลอมส้ม สีสวยเด้อ
อืมสวยมาก
สวยนะ ก็อย่างที่เขาบอกจริงๆค่ะคุณบอกว่าเนื้อเกลี่ยง่ายมาก เป็นลิปจิ้มจุ่ม
พูดแล้วหิว
โอ้โหหิวเลยอะเป็นจิ้มจุ่มอะ
ใช่ อยากกินจิ้มจุ่ม
โอ้จิ้มจุ่มเลยอะ แห้งไหมไม่แห้งเนาะปากดูชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นมากเลย
ไม่แห้งไม่แห้งปากดูชุ่มชื่นคือปกติเป็นคนปากแห้งมากนะ
เออวันนี้ผิดปกติไงเพราะเราใช้อะไรเราใช้ลิปจากคูไทยแลนด์นะคะ สวยมากเลยคุณแม่ เออ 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 เออขอบคุณอ่าลิปสติกสวยๆจากคูด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวยมากสะพรึงสุดในสามโลก
อื มเอาล่ะแล้วนี่คือ total look ของเราแต่ยังไม่สุด
เดี๋ยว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 ยังไม่สุด
ยังไม่สุดนะคะนี่คือลุคการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสวยไหมสวยไหม
ให้ดูตรง
เออองค์ลงแล้วเรียบร้อยโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรครบเรียบร้อยแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ๆไป ไปแต่งกันแล้วไป
และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ total look ของเรา
สู้
สวยมากเป็นไงคุณแม่
ฉ่ำปังปุริเย
ดี ช่อบมา
เนรมิตได้อย่างใจต้องการเนี่ยแหละคือมันหายากนะช่างแต่งหน้าที่รู้ใจเรา
อือหือ อืม
คือเราถ่ายทอดไอเดียไปอย่างเงี้ย
ค่ะแม่
เออแล้วพอบางคนนะถ่ายทอดไอเดียไปแต่แต่งมาอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เนี่ยเป็นคนเดียวที่ทำได้
เออ คนเดียวจริงๆอ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
โอเคค่ะวันนี้ก็สนุกสนานกันมากมายเลยค่ะเราต้องขอขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
Havalot Shackwell นะคะที่วันนี้มาร่วมสนุกกับเรานะคะ
แล้วก็
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วเราต้องขอบคุณอะไรอีกบ้างยังมีอีกนะ
และเนี่ยต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาที่ส่งมาให้เราได้ลองใช้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นขนตาจากชิชินะคะเป็นลิปสติกจากคู่ไทยแลนด์นะคะ
ขนตาจากชิชิ
sponge จากจีเซลค่ะ
จิเซลอยู่นี้นะคะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ล้างแต่งเสร็จ
ไม่ล้างไม่ล้างต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องลากันไปแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Around ของเรานะคะอย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์
Drag around ค่ะ
กดแชร์ กด subscribe และ
และ ถูกต้องและ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะแจ้งเตือน
ต้องเตือน เพราะว่าเราจะอัพคลิปกันบ่อยมาก
นะคะ บ่อยมากคือประมาณ สี่ห้า เดือนครั้งนะคะ คือบ่อยจริง
บ่อยจริง เดี๋ยวบ่อยจริงเหรอ
นะ อ่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจน้องใหม่น่ารักน่ารักของเรานะจะมีอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Hi bye bye
Bye see ya
เฮ้ยเป็นไร
okay see you next week.
From the day we arrived on the planet, blinking, step into the sun. There is more to see than can never be seen, more to do that can never be done. It's the circle of life, and it moves us so through despair and hope, through faith and love, till we find a place on the path winding. It's the circle, the circle of life.